ข้าขอสถาปนาดินแดนวิเพทะแห่งนี้ ให้เป็นเมืองใหม่นามว่า ศรีกุรุเกษตร ปกครองโดยท่านศรีสุกมากำสเตง สืบไป
ทิวาผันผ่าน รัตติกาลเปลี่ยน เมื่ออาณาจักรขอมได้ล่มสลายลง ในปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ดังคำทำนายของพระแม่พิมสวรรค์คามวดี กับองค์สุริยะวรมันเทวะ ดินแดนแถบลุ่มน้ำโขงและลุ่มน้ำมูลถูกทิ้งร้างมานานหลายชั่วอายุคน มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้กล่าวถึงการสร้างบ้านแปงเมืองที่ปรากฏชัดขึ้นอีกในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง เมื่อปีพุทธศักราช 2200 ถึง 2300 เริ่มมีกลุ่มชนพื้นเมืองผู้สืบเชื้อสายนักรบบนหลังช้าง ได้อพยพโยกย้ายเข้ามาอาศัยตั้งรกรากในพื้นที่ลุ่มน้ำเขตดงลำดวน จนได้รับการขนานนามให้เป็นหัวเมืองป่าดง
หมอช้างกลับมาแล้ว หมอช้างกลับมาแล้ว
หมอช้างกลับมาแล้ว พวกเรา หมอช้างกลับมาแล้ว
โอ้โห สงสัยจะคล้องช้างมาได้หลายเชือกเลยอะ กลับมากันแล้วนะ ครูประกำท่านช่วยคุ้มครองพวกเราทุกคนให้ปลอดภัย มาทำพิธีปัดรังควานจากผีป่าก่อนเข้าบ้านกัน
ข้ามาตามหาพ่อเฒ่าไกร มีใครรู้จักบ้าง
ข้าคือตาไกร คนถิ่นนี้เรียกข้าว่าตากระจับ นั่นคือท้าวอุ่นบุตรชายข้า นั่นเสียงไข เสียงปุ่ม เสียงสม เสียงคะ เสียงใส และเสียงสี ส่วนนั่นคือลำดวนหลานสาวของข้า
ชุมชนที่พวกเราอาศัยอยู่นี้เป็นหัวเมืองป่าดง เรียกว่าสระสี่เหลี่ยมโคกลำดวน
บรรพชนของพวกข้าสืบทอดจิตวิญญาณนักรบบนหลังช้างมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
ข้าชื่อทองด้วง พวกเรามาตามหาช้างสำคัญของกษัตริย์ ที่แตกโรมาจากหัวเมืองพิมาย
ข้าชื่อบุญมา พวกข้าทราบว่าตาไกลคือครูปฏิยายะสูงสุดในถิ่นนี้ จึงมาขอพึ่งบารมีท่านพ่อเฒ่า ท่านทั้งสองนี้มีลักษณะแห่งมหาบุรุษผู้มีบุญญาบารมี หากแม้นเป็นความประสงค์ของท่าน พวกข้าก็พร้อมช่วยเหลือ เพื่อถวายงานอันเป็นคุณแก่แผ่นดินนี้ ข้าเชื่อว่า กาลข้างหน้า มหาบุรุษท่านนี้ จะได้ครองแผ่นดิน ด้วยบุญและบารมีเป็นแน่แท้
ข้าขอบน้ำใจพวกท่านยิ่งนัก และข้าจะไม่ลืมบุญคุณอันยิ่งใหญ่นี้เลย
นี่คือมูลช้างเผือกที่พวกข้าเก็บได้ระหว่างตามหาเจ้า
เทวดาเชือกนี้มีบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ไม่ธรรมดา มูลถ่ายจึงมีกลิ่นหอมของไม้มงคลทั้ง 9 ชนิด
ถ้าอย่างนั้น ข้าต้องทำพิธีอธิษฐานจิต อัญเชิญดวงวิญญาณของเหล่าบรรพชน และครูบาเฒ่าปฏิยายะผู้ทรงฤทธิ์ มาช่วยในการประกอบกิจครั้งนี้ โอมพะเนิดเบิกพะแนก แยกประกาศ น้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่อง ปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ โอมพะเนิดเบิกพะแนก แยกประกาศ น้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่อง ปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ โอมพะเนิดเบิกพะแนก แยก น้ำพระธรณี เส้นทางนี้กูจะล่อง ปล่องทางนี้กูจะเที่ยว โอมสวาหิโต นะโมตัสสะ
ยกชุมชนแถบเทือกเขาพนมดอกแรกให้เป็นหัวเมืองป่าดง
ท่านคือตาไกรแห่งดินแดนดงดอกลำดวน เขตหัวเมืองป่าดง แห่งเทือกเขาพนมดองแรก ท่านพ่อเฒ่า เหล่าบรรพชนกำลังรอพบท่านอยู่ เชิญตามข้ามาเถิด บุคคลที่ท่านให้ความช่วยเหลือนี้ กาลภายหน้า เขาจะได้ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์
บรรพชนของพวกเจ้า ได้เคยร่วมรบกับบูรพกษัตริย์แห่งกัมพุชภพเมื่อครั้งอดีต กาลบัดนี้จักเป็นหน้าที่ของเจ้าและบุตรหลานเหล่านักรบบนหลังช้าง จะได้สร้างวีรกรรมทำคุณอันยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินแล้ว
เจ้าจงทำพิธีเบิกไพรไขประตูฟ้า เพื่อบอกกล่าวเหล่าสัจจังทั้งหมดให้ทราบถึงเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ของท่าน จากนั้นจงร่ายมนต์ธรณีอัคคีเพลิง และใช้ตะขอคชกุฎเพื่อสยบพญาช้างให้ยอมจำนนเถิด
เมื่อตากระจ่างได้ทำพิธีสื่อสารกับดวงจิตและวิญญาณของเหล่าบรรพชน เพื่อขออำนาจแห่งคุณวิเศษ และบุญญาบารมีที่เหล่าบรรพชนได้สร้างคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินนี้ จึงได้ออกติดตามหาพญาช้างเผือก จนเกิดเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในถิ่นนี้ คือบ้านเขื่อนช้าง บ้านท่าช้าง บ้านโนนแก่ บ้านแว่ ชุมชนวัดเจียงอี และยังมีร่องรอยบรรพชนคนเลี้ยงช้างที่ยังรักษาจารีตประเพณีผีประกรรมของบรรพชนไว้ จนถึงปัจจุบัน คือ บ้านหนองอีไทย บ้านประอา บ้านกะกำ บ้านกลาง และบ้านหนองสา
พวกเราระวังด้วย เทวดาเชือกนี้มีบุญและมีฤทธิ์มาก สัจจังและบางบทคงยังไม่ปล่อยท่านง่ายๆแน่
พวกเจ้าจงกำบังกายเข้าควบคุมพญาคชสารให้สงบนิ่งเถิด
เมื่อเหล่าหมอช้างได้ทำการกำบังกายเข้าไปยืนกำกับร่ายมนตรา เพื่อสะกดการขยับของพญาช้างเผือกได้แล้ว พ่อเฒ่าตากระจ่าง จึงได้ใช้สนัยเป่าเป็นสัญญาณเตือนผีป่าผีดง ให้ช่วยบอกเจตนารมณ์ของท่าน จนบังเกิดเสียงธรณีลั่น ฟ้าสะเทือนอย่างสนั่นหวั่นไหว เมื่อพ่อเฒ่าตากระจ่างสังเกตเห็นว่าสัจจังบังบทรับทราบเจตนาของท่านแล้ว จึงร่ายมนต์อัญเชิญเทวดาออกจากพญาช้างเผือก และสยบฤทธิ์ช้าง ด้วยมนต์ธรณีอัคคีเพลิง ดังที่เหล่าบรรพชนได้กำชับไว้ในนิมิต และได้ใช้ตะขอพญาสมิงไพรแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปราบพยศของพญาช้างเผือก
โอมมหาระงับ ธรณีแม่ สังคาโลกวิทู จงบังเกิดเพลิงอัคคีสยบภัยวรี บัดนี้เถิด
ทันใดนั้นก็เกิดเปลวไฟล องพญาช้างเผือกที่ดุร้าย จนยอมจำนนต่อมนตราของพ่อเฒ่าตากระจา สร้างความน่าอัศจรรย์แก่เหล่าทหารกล้าจากอโยธยาเป็นอย่างยิ่ง
พ่อพลาย เทวดาผู้มีคชลักษณ์อันเป็นสุภลักษณ์เอ๋ย ข้าและผู้คนเหล่านี้ไม่ได้คิดปองร้ายท่านเลย ขอท่านจงไปเป็นเศวตฉัตรมิ่งบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์เทอญ
ข้ายังไม่เคยเห็นใคร ที่สามารถกำราบช้างที่มีฤทธิ์มากอย่างนี้มาก่อนเลย วีรกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ จะถูกจารึกและจดจำไปตราบชั่วลูกชั่วหลาน
พวกข้าและบุตรหลาน ผู้สืบเชื้อสายเหล่านักรบบนหลังช้าง แห่งดินแดนถิ่นดงลำดวนแห่งนี้ ขอตั้งสัจจะว่าจะร่วมปกป้องแผ่นดิน และจงรักภักดีต่อบูรพกษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรี ข้าขอมอบตะขอคชกุฎและสไนเขากูเปแห่งเทือกเขาพนมดองแรก ให้เป็นเครื่องบรรณาการ เพื่อปกป้องเกียรติภูมิชาติกำเนิด ชาวหัวเมืองป่าดง อย่าได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทาสแก่เหล่าขุนนางต่างด้าว ท้าวต่างเมืองด้วยเถิด
ข้าเสียงขัน เสียงกุ่ม เสียงคัด เสียงสี ขอมอบของป่าอันมี นรมาศ งาช้างป่า แร่เบญจกรณี และก็ยังมี ละกึบละกับสอง ละอองละแองสี่ ละวีละวอนห้า โค้งสามหวาย กับลึมสามตะบองจ้า
อาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน เกี่ยวกับส่วยสาอากรหรือเครื่องบรรณาการ ถือเป็นเรื่องสำคัญต่อการแสดงขอบเขตขัณฑสีมา และประชากรไพร่พลของบ้านเมือง ดังคำที่ว่า เมืองไม่มีเจ้า บ่าวไม่มีนาย ถือเป็นศัตรูและกบฏของแผ่นดิน
ข้าผู้รับอาญาสิทธิ์ของแผ่นดิน อนุญาตให้พวกเจ้าส่งส่วยสาอากรเป็นเครื่องบรรณาการแก่แผ่นดิน โดยไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นทาส คำว่าส่วยนี้ หาใช่เป็นการกดขี่ข่มเหง หรือดูถูกเหยียดหยามชาติกำเนิดและเผ่าพันธุ์ แต่ให้ถือเป็นสิทธิ์และสัจจามั่น ที่พวกเจ้าจะไม่คิดคดทรยศ และได้แสดงความจงรักภักดีต่อแผ่นดิน ข้าขอมอบหอก ของ้าว สัญลักษณ์ของผู้มีอำนาจปกครองเมือง และยกฐานะถิ่นดงลำดวนแห่งนี้ให้เป็นหัวเมืองป่าดง มีหน้าที่สำคัญให้เป็นสำนักจับช้างป่า และเป็นศูนย์รวมพลกองทัพช้างในดินแดนแถบหัวเมืองนี้ และข้าขอยกย่องให้ตะขอคชกุฎและสไนเขากรุปรี แห่งเทือกเขาพนมดองแรก เป็นเครื่องศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินศรีนครลำดวนถิ่นนี้เถิด
เหล่าหัวหน้าชุมชนพื้นเมืองยังได้ขันอาสานำช้างเผือกไปส่งยังกรุงศรีอยุธยา จนกลายเป็นที่ลือเลื่องกระหึ่มนามถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของตาไกรหรือตากระจับและเหล่าเซียนทั้งหลาย ที่สามารถจับช้างเผือกส่งคืนกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา